สวัสดีครับผม A Black Magic Thailand วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชม เครือเถาหลงนะฮะเครือเถาหลงเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่ามีอิทธิฤทธิ์อยู่ในตัวนะฮะเป็นของ เขมรเลยนะฮะปลุกเสกโดยอาจารย์เขมรอันนี้ผมเอามาจากพนมกุเลนนะฮะ นะฮะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันหรือให้บูชานะครับอันนี้เครือเถาหลงนะครับเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งในพานเวลาเดินป่านะฮะก็ห้ามถูกห้ามเหยียบนะฮะเดี๋ยวจะหลงป่า หายลึกลับในป่านะฮะเครือเถาหลงผู้คนที่ได้พบได้เจอหรือได้ประสบหรือได้พบคนที่คล้องหรือคนที่พกพานะฮะก็จะหลงงงงวยนะฮะอันนี้เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งของคนเขมรนะฮะ A Black Magic Thailand ก็ยินดีการนำเสนอของเรานะฮะอันนี้เราเปิดให้บูชาแล้วนะครับอันนี้เป็น รุ่นสองนะครับของปีนี้นะครับ เครือเถาหลงของเขมรเลยที่ A Black Magic Thailand ได้นำมาให้กับท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี ผู้สนใจที่จะมาบูชานะครับเครือเถาหลงเป็นธาตุทนสิทธิ์อย่างหนึ่งนะครับเป็นพืชทนสิทธิ์เป็นต้นไม้ทนสิทธิ์นะฮะที่สามารถที่จะช่วยด้านเสน่ห์ด้านมหานิยมฮะค้าขายไม่ดีนะครับให้คนรักคนชอบหรือลูกค้ามา ที่ร้านมาชิมนะฮะหรือมาพบปะกันก็จะเกิดเสน่ห์เกิดความหลงไหลนะฮะอันนี้เป็นความเชื่อของพรานที่ล่าสัตว์นะฮะท่านใดที่ไปเหยียบเครือเถาหลงก็จะหลงนะฮะกับทางหาทางกลับบ้านไม่ถูกนะฮะหรือกลับที่พักไม่ถูกนะฮะ หรือเอามาใช้ทำเครื่องเสน่ห์เป็นส่วนผสมของ ว่านอาถรรพ์นะครับหรือทำพิธีต่างๆก็จะดีอันนี้มีธาตุทนสิทธิ์อยู่ในตัวนะฮะมีความอาถรรพ์อยู่ในตัวเลยให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะ A Black Magic Thailand ก็ยินดีการนำเสนอของเรานะฮะ ชุดนี้ผมได้จากพนมกุเลนนะฮะอาจารย์ก็นำมาให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่สนใจจริงๆนะครับเราก็มีจำนวนจำกัดจริงๆนะฮะนี่เป็นรุ่นสองแล้วนะครับเครือเถาหลงหรือว่านเถาหลงที่ให้กับผู้ชมหรือผู้ติดตามในช่องของเรานะฮะ ได้ชมนะครับหรือได้พกพาหรือได้เก็บเป็นของสะสมนะฮะ หายากมากเลยนะครับท่านผู้ชมกว่าจะได้มาแล้วชุดนี้อาจารย์มนต์ดำที่เขมรก็ปลุกเสก แบบเข้มขังเลยนะฮะมีพุทธคุณ แทบจะดีมากเลยพลังดีมากเลยท่านผู้ชม ท่านใดที่สนใจในการพกพานะฮะสำหรับคนทำงานกลางคืนหรือพบปะผู้คนนะฮะให้เสน่ห์หลงไหลกับเพศตรงข้ามนะครับหรือเซลล์การเจรจาค้าขายนะครับคนจะเข้ามาไม่ขาดสายเลยนะครับจะเข้ามาพบปะเราหรือต้องการที่จะคุยกับเรา ยิ่งเพศตรงข้ามนี้จะปังๆหมานๆนะฮะเรียกเงินเรียกทองนะครับเรียกในด้านโชคลาภต่างๆนะครับท่านผู้ชมวันนี้ A Black Magic Thailand ก็ยินดีเลยนะครับการนำเสนอของเราเครื่องรางที่มีความเชื่อของทางคนกัมพูชาหรือคนเขมรนะครับเราให้ดูชัดๆเลยนะครับเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งนะครับให้กับท่านผู้ชมนะครับของวันนี้นะฮะ A Black Magic Thailand ก็เดี๋ยวให้ดูส่งเลยนะฮะอันนี้เป็น เนื้อไมคอนนะฮะเป็นหลอดที่เราบรรจงสร้างมานะฮะพุทธคุณนี่ล้ำเหลือเลยนะครับเหลือล้นเลยนะครับพลังมากๆเลยนะฮะปังๆสำหรับทุกวงการนะฮะ เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับที่สนใจเราพร้อมส่งนะครับ นะฮะ ให้กับท่านผู้ชมเลยที่มีความสนใจนะครับสิ่งที่เป็นพุทธคุณหรือเป็นว่านอาถรรพ์ต่างๆนะครับเป็นของอาถรรพ์ต่างๆเป็นพืชทนสิทธิ์นะฮะตัวนี้ ก็จะมีความนิยมชมชอบมหานิยมต่างๆกับเพศตรงข้ามนะฮะค้าขายไม่ดีเอาตัวนี้ไปใช้นะฮะหรือคนไม่มีเสน่ห์เอาตัวนี้ไปคล้องนะฮะปังๆมันหมานะคนจะเข้ามาลุ่มหลงโงหัวไม่ขึ้นเลยนะฮะเราจะเป็นตัวเลขทรัพย์เป็นตัวดักทรัพย์ได้นะครับท่านผู้ชมขอบคุณมากครับท่านผู้ชมชอบกดไลค์รักกดเลิฟฮะไม่ชอบไม่เป็นไรครับวันนี้เราการนำเสนอของเรานะฮะสิ่งที่ดีๆที่เราอยากนำเสนอให้กับท่านผู้ชมนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ